เต็มถังรอบแรก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ
วันนี้ครับภารกิจสำคัญเช่นเคยสำหรับลูกค้าที่น่ารักของเรา นำรถ MG3 สีเหลืองคันนี้ครับขึ้นไปส่งให้กับพี่ปอที่กรุงเทพนัดกันโอนรถที่ขนส่งนะครับจะได้สบายใจลูกค้าด้วย ระหว่างทางบรรยากาศดีมากเลยครับเป็นช่วงที่ดอกไม้ออกดอกแล้วก็เริ่มผลัดใบลงมานะครับสังเกตละออง ใบไม้หรือดอกไม้ที่ปลิวมาสวยมากนะครับช่วงประจวบชุมพรก็จะมีฝนอยู่บ่อยๆซึ่งครั้งนี้ก็ไม่พลาดครับฝนตกเช่นเคย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถึงกรุงเทพเราค่อยไปล้างรถให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เราวิ่งมา สี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่ กิโลเมตรครับผม น้ำมันยังไม่แดงแต่เหลือสองตุ่ม เดี๋ยวลองเติมน้ำมันดูนะครับว่า มันกินน้ำมันมากน้อยเท่าไหร่ เราจะเติม อี ยี่สิบ กัน ทั้งหมด สามสิบสอง ลิตร สามสิบสอง ลิตร กับ สี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่ กิโลเมตร มาคำนวณกัน จากที่คำนวณนะครับก็ สิบสามจุดหกเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งตอนที่มาเนี่ยก็จอด พักสตาร์ทรถทิ้งไว้ระหว่างเข้าห้องน้ำด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้ดับเครื่องเลยตั้งแต่มา ประมาณนี้ประมาณนี้ทางไกล สิบสาม สิบสี่ โลลิตรนะจ๊ะ
วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเลยนะครับบรรยากาศค่อนข้างดีแดดไม่ร้อนฟ้าครึ้มครึ้ม ฝนตกแค่ช่วงสั้นๆครับไม่ได้ตกหนักด้วยนะครับช่วงประจวบชุมพรเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเราก็วิ่งมาทางเพชรบุรีครับแล้วก็ตัดเข้าพระรามสองขึ้นวงแหวนไปลงบางนา ซึ่งจากนี้ไปนะครับก็จะเข้าสู่โซนรถติด เดี๋ยวเราก็พักรถกันตอนเย็นนี้แหละแล้วพรุ่งนี้จะไปล้างรถเตรียมรถให้สวยๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปส่งพี่ปอวันที่สิบห้า ตามกันด้วยนะครับ